สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับผมก็คือพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เชฟเปอร์ตันนะครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมก็คืออากาศโคตรดีครับ ตอนนี้คือเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ทุกคนซึ่งหน้าหนาวเนี่ยแบบตอนเช้านี่คือโคตรหนาวครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมพิเศษนะครับที่จะให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งก็คือ Fishing นั่นคือการตกปลาครับผมเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะไปตกปลาที่เชฟเปอร์ตันนะครับก็คือเป็นแม่น้ำแถวๆนี้นะครับ ข้างหน้าที่ทำงานของผมนะครับโรงงานของผมป่ะเดี๋ยวไปกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเบ็ดนะครับผมที่ออสเตรเลียเป็นเหมือนที่ไทยไหมอ่ะดูทุกคนดูดู Did you see this? เนี่ยอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ก็คือบ้านผมเรียกว่าที่จ่อมเบ็ดนะครับเป็นปลาปลอมทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับผมก็คือเหมือน
His little worm.
เหมือนไทยทุกอย่างเลยครับฮะ Is
His little worm.
No โอเคครับ อันนี้ก็คือเบ็ดที่เราจะใช้วันนี้นะครับผมป่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับ ไปที่ the river นะครับ ก็คือตรงหน้านี้เองป่ะไปกัน
River River เลยเหรอ
อ่าอ่า so today I have my friend
Canal.
อ่านี่เหรออ่า Aziz and Victoria
Hello.
and you you
Holly.
Oh, you drink? I cannot person. Okay,
I am a I T that's it I T.
that's Paul. Okay. Okay.
Yeah, this is uh I T.
I see. คนไทยสี่คน
Yeah.
อันนี้นะครับเป็นสถานที่ทำงานของผมนะครับ
Channel.
หลาย ๆ คนนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับว่าผมทำงานที่ไหน ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ
ทำงานตรงนั้น
อ่า not not there, it's over there, it's over there.
กู ควรเลยตอนนี้
We gonna go to uh, waterfall, yeah. อันนี้ก็คือเป็นโรงงานที่ผมอยู่นะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องช่างนะผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าทุกคน ซึ่งที่นี่นะครับเขาเป็นอ่าสวนที่ปลูกพวก pears and apple plum and uh, pebbles นะครับผม <laughs> ซึ่งคืออะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจภาษาอังกฤษใช่ไหมก็คือลูกแพรลูกพลัมบ้าง ลูกแอปเปิลลูกสาลี่บ้างนะครับ สาลี่ของไทยเนี่ยแหละครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านหน้า ถ้าเป็นฝั่งฝั่งนู้นก็คือเป็นโรงงานที่ผมแพ็คผลไม้ ซึ่งผมทำที่เนี่ยก็คือเป็นการเขาเรียกว่างานที่ผมทำคืองานแพ็คผลไม้นะครับ แล้วเขาก็จ่ายเป็นชั่วโมง ซึ่งรายได้ดีมากครับทุกคน ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ อยากมานะครับ ทุกคนต้องเตรียมสอบภาษาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวีซ่าที่ผมมาครับตอนนี้ยังไม่เปิดรับเนาะถ้าใครพร้อมก็เตรียมเตรียมสอบภาษาไว้ก่อนนะพวก ไอ ไอ เอลส์ อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามมาทุกคน ตอนเช้าจะมืดมากผมมาทำงานประมาณตีห้าครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเย็นแล้ว ณเวลานี้นะครับผมอ่าเวลาตอนนี้ก็คือประมาณหนึ่งทุ่ม ซึ่งถ้าหนึ่งทุ่มที่ไทยกับที่ออสเตรเลียทุกคนดู แสงแดดโคตรจ้าครับผม ประมาณกี่โมงที่จะมืดอะประมาณสองทุ่มมั้งครับทุกคน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม จุดตรงนู้นคือที่เราจะไปตกปลาเดี๋ยว มาดูแม่น้ำกันก่อนนะครับผมแม่น้ำที่เราจะไปเนี่ยอันนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตกปลาเดี๋ยวเรามีสัตว์น้ำอีกชนิดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดู เออ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับผมจะได้อะไร ทุกคนดู Look at this, the green line. Look at the green line. Okay, I'll take it. One, two, three. Oh, nothing. You got nothing. Oh yeah yeah. อ่า นี่ครับทุกคน โอ้โห มันบางทีนะครับ ถ้าใครโชคดีนะครับ จะได้ตัว gabby gabby ก็คือเป็นสัตว์ อ่า เหมือนคล้ายๆ กุ้งชนิดนึงนะครับ ทุกคนจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ คล้ายๆ กุ้ง lobster แต่ว่าเป็น crayfish ไม่ใช่ โอ้ยทุกคน อ่า this is just a normal one. ก็คือ this is prawn. Yeah, prawn. I got the prawn. อันนี้ครับเฮ้โอ้ย
โอ้
<laughs> ขอโทษขออภัยครับขออภัย
คนถ่ายรูปหมดความไดโนเสาร์
อันนี้คือได้เป็นกุ้งเฉยๆนะครับ ทุกคนดู
รอมันโตตัวโตหรือเปล่า
เป็นกุ้งที่ใหญ่มากครับ ไม่เหมือนที่ไทยอะไรนะ
รอมันตัวโตหรือเปล่า
ต้องอาจจะต้องตัวโอ้ยอ้าอ้าเจ็ดโอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่นะครับ ว่าเราจะได้ตัว gabby หรือเปล่า We put it back. Go. โอเค ก็คือทุกคนในคลิปนี้นะ ผมจะไม่เป็นแปลเป็นภาษาไทยนะ ถ้าใครเก่งพอครับก็ ก็สามารถอันนี้เข้าใจเองได้นะ เพราะผมไม่มีเวลานะฝาก go go go
เฮ้ย
โอเค เออ
You forgot this.
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นต่อนะครับ โอเค bye bye.
We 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 go
In
Hello,
New friend.
what's
we go and see.
How many friends here?
what's your name?
My name's Star now.
Down.
Yeah.
Ah, this is new new friend, new friend.
Be careful.
What's your name?
Omar from Peru.
Omar
เป็นเรเก้
from Peru.
Enrique too, yeah.
Yeah.
พรีเมียมจ้า
<laughs>
พรีเมียมจ้ะ
เนี่ยทุกคนดู
Yeah.
ไม่ดีเลยอะทุกคนครับ อันนี้คือค่าโรงงานนะ ทุกคนดูโรงงานที่ผมทำอันนี้นะครับก็คือส่งทั่วออสเตรเลียเลยครับ ทุกคนรถจะมารับทุกวันนะครับผม แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมทำทุกวันก็คืออันนี้ดูสิทุกคนอันนี้คือต้นแพรของแท้นะครับ สดสดๆจากสวนที่ออสเตรเลียครับ ทุกคนดู เนี่ยครับผม เนี่ยอันนี้คือน่าคือลูกแพรปกตินะครับ สีมันจะเป็นสีแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าแบบนานๆไปนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นสีเขียว ซึ่งเราจะกินแบบสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาชิมแพรสดๆที่ต้นนะครับอ่ะสาวๆขอเก็บไปก่อน เดี๋ยวผมขอชิมลูกแพรให้ทุกคนดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับผมไม่รู้ว่าเขาให้ทานได้หรือเปล่านะทุกคน แต่ว่าผมขออ่า pick pick just one อ่า please อ่า which one อันนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการเก็บแพรนะครับ เวลาเราดึงแบบเนี้ยควันมันจะหล่นแบบง่ายมากนะครับผม อันนั้นก็คือแบบสุกแล้วเห็นไหมนี่นะผม
ซ่อนเยอะ
อันนี้คือผมจะกินสดๆเลยนะผม
คั่วไงคั่ว
อ๋อ
อ่ะคั่วมัน อันนี้นะผม
ตลกอะ
เดี๋ยวผมขอชิมแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้ชื่อแพรนะ อันนี้น่าจะเป็น Williams Pear
วิลเลียม
William Pears นะก็คือแพรทั่วไปนะผม
อืม
อ่ะ อืม หวานมาก โคตรหวานอ่ะ อืม อร่อยทุกคน ก็คือรสชาติมันจะเป็นแบบหวานๆ แล้วก็กรอบ เนื้อมันแบบกรอบแบบนิ่มๆอะครับ คล้ายๆเรากัดพุทราแต่ว่าจะแข็งกว่าพุทรานิดนึงนะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อ ไปตกเบ็ดครับ ทุกคนผมเจอผลไม้แปลกทุกคน
Look, look! I think
บางคนแต่ไม่รู้
Red plum
there, there's wind there, so I
ว่าคืออะไร
Red
This is maybe
think the
plum
red plum.
look at this, like,
เออทุกคนไม่รู้นะครับว่ามัน
Oh
like uh, I don't know the word in English, but
คืออะไรอ่ะ
Granny Smith.
uh,
แต่ว่าอันนี้คือ apple this is apple Granny Smith นะครับ เป็นลูกเขียวๆ แต่ว่าแต่ว่านี้ไม่รู้เลยนะครับผม
Green apple.
เนี่ยครับทุกคน คือลูกอะไรก็ไม่รู้ครับผม
We cross over the bridge.
เก็บไปกินไหม
ไม่กล้ากิน เพราะว่ามันยังไม่สุกอ่ะ อันนี้เป็น Granny Smith นะครับทุกคน ก็คือเป็นลูกใหญ่ครับทุกคน โคตรใหญ่แล้วผม โอ้โห ยังไม่สุกเลยอ่ะ อืม ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ตกปลานะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะจอมเบ็ดนะครับ ก็จอมเบ็ดก็คือตกปลานั่นเองนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าตกปลาที่ออสเตรเลียต้องมาเวลาประมาณนี้นะครับห้าโมงถึงหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต้องมาที่น้ำตก เพราะว่าปลามันจะว่ายทวนน้ำก็คือน้ำมันจะไหลมาทางนี้ ปลามันจะว่ายมาตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตกปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอตกครั้งแรกก่อนนะครับ ทุกคน ก็คือเราจะใช้ตัวเหยื่อตัวนี้นะเป็นอ่า fake fake fish นะครับ เป็นปลาปลอมนะทุกคน ก็คือปลดตรงนี้ออกก่อนนะผม
Here. <laughs>
โอเค
Lucas, you can sit here.
Yeah, enjoy with it.
อ่า later later I'll pick.
<laughs> Enjoy.
Yeah, one two three and right, please come, please come. แล้วก็ค่อยๆหมุนช้าๆแบบนี้นะครับทุกคน And we have to wait. ก็ต้องรอนะครับ แต่ว่านี้อ่า I'll I'll show them first. แล้วก็หมุนแบบนี้ครับทุกคน จะมีปลาไหมเนี่ยอันนี้คือไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่าตรงนี้นะทุกคนเอาลองลองดูทุกคน ทุกคนรอคอยอยู่ครับทุกคนดูอ่า
Hello to all Thai people. This is the new fashion umbrella.
<laughs>
This is a new fashion umbrella.
Fashion umbrella
It's so expensive.
เขาบอกว่าเป็น
No, no all people can buy this.
<laughs> Okay. อ่ะ
Yeah.
Anyone want to try? Anyone want to try? Ah, yeah.
Oh,
I just try the first one. Oh, fish!
oh,
Fish! I got it!
a shark! Careful! A shark!
Yeah.
What's that?
Uh,
Oh,
I don't know.
oh,
don't touch it.
คืออะไรคะ
that's
No, no,
no, that's
อะไร
don't touch it.
the this it it it's fine.
It will explode.
Oh,
Oh, you cannot eat, right?
really?
And when you eat, you
It's going to explode?
you won't wake up
Careful because it it could
Explode.
anymore.
Yeah, şey.
Oh,
It will explode.
it could spread something.
second time for me. Second time.
Okay, you go to the.
Ah, okay.
Yes. You can. You can. <laughs>
You can make you can isolate in my room
Oh, yes.
Wow.
there.
That's exactly like this.
Yeah. <laughs>
No.
ก็คือเหมือนขยับคล้ายๆกับแบบปลาตัวเล็กๆ มันกำลังแบบว่ายอยู่อะไรเงี้ยทุกคน
มีเหรอ
I will I will call I will
I don't know.
After that,
call to the
hey,
No.
hey.
I will call to the manager. Don't worry. <laughs>
<laughs>
If you fall. <laughs>
โอเคอาซี่
Yes.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลองเขาทำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะ เมื่อก่อนนะครับ
Dao say
เขาจะได้แบบปลาตัวใหญ่ๆประมาณแบบปลาบึกตัวของเราประมาณแบบเมตรหนึ่ง one one meter ประมาณตัวใหญ่ๆ แบบเนี้ยทุกคนก็คือกินได้ทั้งวันเลยครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ชื่อปลานะว่าปลาอะไรคือเขาโชว์ให้ผมดูอะแต่ว่าอันเนี้ยผมก็มาแล้วครับ คือไม่ได้สักตัวหนึ่งอะครับ
Excuse me. Dao say that the fishes are sleeping. You have to go.
อ๋ อ
You have to come at morning.
Morning,
<laughs> Yeah.
Now you want to be a mermaid.
but the owner tell me we should go right now.
I can help.
Yeah.
Now
Yeah.
you want to be a mermaid?
<laughs> Mermaid.
Mermaid.
Yes, because
I can help.
And you can
fishes are are sleeping.
Oh, fish.
Ooh.
I got a fish.
No, maybe
I think
I think he's blood.
อะไรก็
She got a grass.
Yeah.
Splash.
She got a grass.
ติดหญ้าทุกคน
Reaction นะ
She got a grass, grass.
The glass.
Oh, she got.
And how? Yeah, wait, wait, wait. Oh, be
No, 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 no.
Ah, she has the grass. She has the grass.
I I'll check. I'll check.
Oh my goodness.
Oh no no no.
Oh no! Be careful! Be careful!
Oh, be careful, be careful.
Careful! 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 Don't worry. I
Maybe this is the last video.
No.
เอาเล่าเดียวทุกคนตอนนี้คือมันติดหญ้า
<laughs> Bye. La vidéo.
เฮ้ย
Bad idea, bad idea, bad idea.
No, no.
Careful with the sharks.
โอเค I got it.
Yeah.
The shark is
Oh,
Okay.
มันติดหญ้า yeah.
it's a big fish.
ทุกคนวันนี้ก็คือมาเล่นๆนะครับทุกคน No fish, no go back. <laughs> Just kidding. ทุกคนครับเมื่อกี้ผมจับไอ้พวกเนี้ยแล้วคือมันเหมือนมีน้ำออกมาครับผม
ไม่
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็คือเหมือนน้ำเด้งใส่อะอันนี้ป่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยทุกคน เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับตัวนี้นะ ทุกคนดูนะ แล้วมันเด้งขึ้นมาหนึ่งสองสาม nothing เอ้ย
Oh no, don't do that. Don't do that. Don't do that.
Maybe, and after uh, wash your hand
โอเค โอ เค
It could it could
maybe.
Yeah, I just wash my
be it could infect your eyes or something.
beard.
Don't do that.
โอเค โอเค เขาไม่ทำทุกคน <laughs> ก็คือมันเป็นน้ำอะไรไม่รู้พุ่งออกมาจากตรงนี้นะครับ
Yeah. It's too dangerous.
Wow, it's beautiful.
It's beautiful.
Wow, it's beautiful. Yeah, it's re- it's really beautiful girl.
Yeah.
Follow, follow the girl.
Uh, look at this.
Follow her.
I'm the new YouTuber. <laughs> Not
The umbrella
Yeah,
him.
station.
It's me.
yeah, yeah. Wow, it's really beautiful.
Okay. Uh, can, can I say something first?
She's okay.
Say something.
She she is the girl in the movie who always die first.
Hello.
<laughs>
Oh, yeah, something is uh,
Oh, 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 careful.
Oh, be careful.
Okay.
I don't know. Oh,
Oh, so much.
Okay, no.
What is, is
what is this place?
blood?
Walk.
Uh, the same thing that here.
Okay, one one
Ah.
Yeah.
person must walk
Be careful.
Oh, work on in the the
and I will I will follow uh, Nira's steps.
the road.
<laughs>
<laughs>
What did you do, Oma?
I am following I am following
Oma, what did you do, Oma?
I am following Nira's steps to know.
No.
Oh, yeah. I am following her steps.
Um, I'm a navigator.
I am following.
Say something, Oma. And
Sorry, I am following my future wife.
oh, who who is your future wife?
Oh my god.
Who is who?
<laughs> I don't know. I am looking for her. <laughs>
Oh, she looking for her, the first,
Maybe it's you now.
the future wife.
Yeah, maybe it's you.
It's like a flirtatious guy.
Maybe it's you.
ทุกคนมันอันนี้มากเลยอ่ะ อันนี้คืออันตรายมากครับทุกคนถ้าใครอยู่ที่นี่เนาะคือมันเวลาเหยียบแล้วมันจะติดกับเท้าเราอ่ะ
Oh,
ต้อง smash มันออก โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ย
oh, oh,
You're so lucky, Oma.
เจ็บเจ็บเจ็บทุกคน
oh.
I should take it out first.
I know, I know what the reason you take a chair.
I should take it out. ตอนนี้ก็คือประมาณสองสามทุ่มอะครับทุกคนโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนนะแป๊บนึงนี่ครับผมผมเอาหนามออกก่อนทุกคน คือหนามมันเยอะมากครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ทุกคนเราไม่สามารถตกเบ็ดได้อีกแล้ว เพราะว่าอะไรเบ็ดมันขาดครับทุกคนก็คือเขาทำยังไงไม่รู้คือเมื่อกี้อ่ะก็คือผมไปเดินเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เขาตกเบ็ดแล้วก็สายเบ็ดมันพันกันแบบแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้ก็คือ mission fail นะครับ ไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำอาหารปลานะครับ แล้วก็ใส่ไอ้ที่มันเป็นตะขอแทนนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมาอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ารอบหน้า ผมจะได้ปลาหรือเปล่า อืมนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาอย่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ใครชอบวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับ ใครชอบดูวิถีชีวิตของวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง Porplew ของผมด้วยนะผม bye bye ครับผม bye bye ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปดูกันว่าผมจะไปทำอะไรนะครับผม bye bye ครับ